สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ในสัปดาห์นี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่ต่อกับเรื่องของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือเรื่องของปริซึมนั่นเองค่ะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาหาในลักษณะของที่เป็นทรงกระบอกกันค่ะโดยเราจะมาหาพื้นที่กันนะคะโจทย์แบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้จะมีอยู่สองข้อด้วยกันค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเราทำเป็นตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะแล้วนักเรียนค่อยลองไปประยุกต์ทำในข้อที่สองกันค่ะ เรามาดูนะคะการหาพื้นที่ของทรงกระบอกที่มีความสูง ห้าเซนติเมตรแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสี่เซนติเมตร อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เราจะหาพื้นที่ผิวทรงกระบอกได้อย่างไรโดยกำหนดให้ค่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ จากรูปนี้ค่ะมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราเอาทรงกระบอกมาคลี่เราจะได้รูปนี้นะคะ เราจะได้เป็น ไอตัวที่เป็น ไอตัวที่เป็นเอ่อด้านบนนะคะด้านบนที่เป็นวงกลมกับที่มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านข้างนะคะถ้าเรามาคลี่เราจะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ โดยคุณครูจะให้สูตรไว้ก็คือ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกเท่ากับ สอง พาย r อันนี้อ่านว่าพายนะคะ สอง พาย r ยกกำลังสองบวกสอง พาย r h เรามาดูแต่ละอันมีความหมายว่ายังไงนะคะ r ก็คือ r คือรัศมี รัศมี รัศมีคือยังไง รัศมีคือครึ่งหนึ่งค่ะ อ่ะ รัศมีคือครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็จะผ่าไปหมดเลย แต่ถ้ารัศมีจะเป็นแค่ครึ่งเดียว h คืออะไร h คือความสูง h คือความสูงนะคะ เพราะฉะนั้น อ่าอันนี้ r ก็จะเหมือนกัน r ก็คือรัศมีนะคะ ส่วน พายจะเป็นค่าคงที่ที่เขาให้มานะคะบางครั้งเราอาจจะเห็นในลักษณะค่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด บางครั้งเราอาจจะเห็นค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ไม่แปลกนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะให้มาแบบไหน แต่ในกรณีนี้คุณครูให้มาเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะจากโจทย์ข้อนี้ จากพื้นจากรูปภาพที่ให้มาเราจะได้ r หรือรัศมีเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางคือสิบสี่ครึ่งหนึ่งของสิบสี่คืออะไรคะ สิบสี่หารสอง สิบสี่หารสองเป็นเท่าไหร่ อ่ะตายแล้วโอเค สิบสี่หารสองเท่ากับ เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น รัศมีของสิบสี่ครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็คือเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ครูจะเขียนเซนติเมตรย่อว่าซมนะ ข้อนี้ h คือความสูงจากโจทย์ให้ความสูงมาเท่าไหร่คะ ตึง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 ความสูงคือห้าเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ห้าเซนติเมตร เรามาแทนค่าจากสูตรกันเลย แทนค่าจากสูตรนะคะก็จะเป็นสอง สองคือตัวนี้อ่ะสอง คูณพายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ไหมคะยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r ยกกำลังสอง r คือรัศมีรัศมีคือเจ็ด เจ็ดยกกำลังสอง เจ็ดยกกำลังสองสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือเจ็ดคูณเจ็ด ก็ได้แล้วแต่นักเรียนถนัดนักเรียนจะเขียนเจ็ดยกกำลังสองหรือเจ็ดคูณเจ็ดก็ได้นะคะ มาดูไอตัวฝั่งนี้กันเมื่อกี้เราทำฝั่งนี้ไปแล้วคราวนี้บวกอ่ะบวกมีแล้ว คราวนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ บวกกับสองคูณอยู่กับพายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ไหมคะ คูณกับ r รัศมีคือเจ็ด นี่นะ รัศมีคือเจ็ดคูณกับ h คือความสูง ความสูงคือ ความสูงคือนี่ความสูงก็คือห้านั่นเอง นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ นักเรียนเห็นอะไรไหม อันนี้นะคะ หารอยู่ไม่ต้องเครียด เจ็ดตัดเจ็ดได้เลยอันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งอันนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง ถ้าตัดต้องตัดฝั่งเดียวกันนะคะถ้ามันบวกกันอยู่นะเอาไปตัดข้ามไม่ได้นะแต่ถ้ามันคูณมันหารกันอยู่ในในฝั่งเดียวกันสามารถตัดทอนได้ อันนี้เห็นอะไรไหมคะ ตัดได้เหมือนกันอันนี้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง นักเรียนก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ สองคูณกับยี่สิบสอง คูณกับหนึ่ง คูณกับเจ็ด นักเรียนก็ไปกดเครื่องคิดเลขมานะคะอาจจะได้เป็น อ่าอาจจะได้เป็นเอคุณครูให้เป็นให้เป็นค่าดาวอาจจะได้เป็นดาวฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็จะเหลือแค่สองคูณอยู่กับยี่สิบสองคูณอยู่กับไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งคูณอยู่กับห้า เพราะฉะนั้น ค่าที่ได้ก็สมมติให้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมบวกดาวเป็นเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมบวกดาวเป็นเท่าไหร่สมมุติให้เป็นสามเหลี่ยม ไปกดเครื่องคิดเลขมานะคะหรือว่าอาจจะคูณมือก็ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเอาหลบนิดนึงพื้นที่ผิวของทรงกระบอกคือ สามเหลี่ยมตารางเซนติเมตร จำได้ใช่ไหมคะการหาพื้นที่มันจะเป็นคำว่าตาราง แล้วตามด้วยหน่วยมันเช่นตารางเมตรตารางหน่วยตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วสำหรับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเหมือนกันเลย ถึงให้ทำโจทย์สองข้อเพราะว่าข้อแรกคุณครูแทบจะเฉลยแล้ว โจทย์ข้อที่สองเหมือนกันเลยค่ะ หาพื้นที่ผิว ความสูง ความสูงคือ อ้าว ขอโทษด้วยนะคะนักเรียน ความสูงคือสี่เซนติเมตร ทำไมคุณครูเขียนสิบเนาะ ความสูงคือสี่เซนติเมตรนะคะ ขออภัยด้วย ส่วนรัศมีคือเจ็ด นักเรียนสังเกตข้อเมื่อกี้ให้เส้นผ่าศูนย์กลาง ยาวเต็มวงกลม ข้อนี้ให้มาแค่รัศมี ให้เจ็ดมาเลย เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้จากสูตรใช้สูตรเดิม สูตรเดิมเลยนะคะ พื้นที่ผิวเท่ากับสอง พาย r ยกกำลังสอง บวกกับสอง พาย r h นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ r หรือรัศมี รัศมีจะมีค่าเท่ากับ รัศมีมีค่าเท่ากับเจ็ดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องหารครึ่งแล้ว เพราะว่าอันนี้คุณครูให้รัศมีมาแล้วเจ็ดเซนติเมตร ข้อนี้ความสูงหรือ h ยึดตามโจทย์นะคะ คุณครูลืม คุณครูเขียนผิด คุณครูน่าจะแก้ไขไม่ครบขออภัยด้วย ข้อนี้ h เท่ากับสี่เซนติเมตรนะคะ โอเค นักเรียนก็ลองเอาไปแทนค่าดูเหมือนเมื่อสักครู่เลย ค่าตอบเท่าไหร่ก็ทำให้คล้ายข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองไปทำดูค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย